นี่ยุคไหนสมัยไหนแล้วเนี่ยเออหลุดมาจากไหน
อ๋อแล้วที่นี่ที่ใดคะเนี่ย
ที่นี่กรุงเทพเลย
พี่ต้องเป็นภูมิแพ้กรุงเทพแน่เลย
เอาแล้วแม่นาคมายังไงคะเนี่ย
แกเป็นใคร คุณเป็นใครคะเนี่ย คุณหลงยุคแล้วค่ะหลงยุคแล้วค่ะไม่นี่ไม่ใช่ผัวคุณนะคะค่ะ
เห็นดำเหมือนกัน เห็นดำเหมือนกัน
พี่มากอยู่ที่โลตัสค่ะใช่ค่ะไปเลยค่ะนู่นค่ะนู่นโลตัสทางนู้นเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ มีจบหักมุมด้วยนะคะ หักดังเป๊าะเลยนะคะอยู่ดีๆก็ขึ้นมาซะอย่างนั้นเลย มาแล้วนะคะคนลงยุคของเรานะคะนี่จริงๆแล้วก็เป็นทั้งเรียกได้ว่าเป็นชุดไทยแต่ละยุคด้วยมีความสวยงามทั้งตั้งแต่อดีตแล้วก็มีชุดไทยประยุกต์ด้วยนะคะแบบปัจจุบันอย่างนี้นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ